สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก อันนี้ เป็นงูอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นอันตรายต่อนกในกรงเพาะนะครับ เจ้าตัวนี้ จะไม่ทำลายแม่นกนะครับ แต่มันจะกินไข่นกที่อยู่ในรังในกรงเพาะนะครับ ถึงแม้จะตะข่ายเล็กนะครับ แต่งูตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ จะไซส์เต็มที่ก็จะประมาณนี้นะครับ จะสามารถ เข้าไปยังช่องตะข่ายได้นะครับ อาจเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เช้ามา เอ๊ะ ทำไม นกเขี่ยไข่ทิ้ง ไข่ร่วงออกจากรัง แล้วก็ลูกนก ถูกเขี่ยออกจากรังนะครับ นี่ครับ เจ้าตัวนี้นะครับ พยายามหมั่นดูนะครับ ในช่วงเวลาหัวค่ำนะครับ หัวค่ำนะครับ พยายามหมั่นเข้าไปตรวจสอบดูสักหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนกท่านเองนะครับ ผมนะครับจะเข้าไปดูตลอดนะฮะ ช่วงเวลาประมาณสัก1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ ผมจะเข้าไปดูตลอด เห็นไหมฮะ เห็นความดุร้ายมันไหมครับ มันจะเข้าไปโจมตีนะครับ แม่นกนะครับ ให้ตกใจแล้วบินออกไป แล้วก็มันจะไปกินไข่นะครับ เฉพาะแม่นะครับ แม่นี้นะครับ ไข่ทิ้งมาประมาณ 5 ชุดแล้วครับ ผมก็พยายามหมั่นดูเพื่อจะหาสาเหตุนะครับ เวลาผ่านไป 3 เดือนนะครับ เกือบ 3 เดือนนะครับ ถึงจะรู้ว่าสาเหตุมาจาก นี่ครับ เจ้าตัวจี๊ดตัวนี้ครับผม ฝากเพื่อนๆด้วยครับ ระมัดระวังนะครับ